ในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอย่าง Super Bowl สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างของ Fast and Furious เก้า ออกมา พวกเราได้เชยชมกันครับ และมีอะไรให้คนตาดีอย่างพวกเราเนี่ยได้สังเกตกันเยอะเลย จากตัวอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรวมถึงสถานที่ ในวันนี้ครับเราจะมาแกะตัวอย่างกันว่า ตัวอย่างนี้ได้บอกอะไรกับพวกเราบ้าง ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการคาดเดาแล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะฮะ อันนี้ถ้าไม่โดนใจใครหรือว่าอาจจะขัดแย้งอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาเริ่มกันที่ฉากแรกกันเลยครับ ฉากที่มีรถสีน้ำเงินขับเข้ามาในบ้าน ซึ่งรถคันนี้เป็นรถยี่ห้อนิสสันสกายไลน์ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ซึ่งเป็นรถที่ตัวละครไบอันโอคอนเนอร์ใช้แข่งในภาคแรกนั่นเองครับ หรือนี่อาจจะเป็น reference ถึงตัวละครไบอันโอคอนเนอร์และแสดงถึงความคิดถึงพอลวอลเกอร์ก็เป็นได้ครับ ซีนต่อมาคือการทำให้เห็นสมาชิกครอบครัวของดอมโทเรโตนั่นก็คือเลตตี้แล้วก็ไบรอันมาคอสซึ่งเป็นลูกชายของเขาที่ในภาคที่แล้วยังตัวกระเปียกอยู่เลย แต่ตอนนี้โตมากแล้วหำน่าจะใหญ่ขึ้น อันนี้ล้อเล่นนะฮะ แม้แต่ตัวละครผิวสีในครอบครัวอย่างเคสโรมันและก็เมแกนก็ยังอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์คนดูอย่างเรามากที่สุดตั้งแต่ตัวอย่างที่แล้วนั่นก็คือการกลับมาของตัวละครฮานที่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ภาคที่สามซึ่งทฤษฎีการคืนชีพของฮานนั้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั่นก็คือตัวละครที่ฮานกอดในตัวอย่างนั้น ดูยังไงยังไงทรงผมแบบนี้มันก็เด็กขาดชอชัดๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยเด็กขาดชอก็คือคนที่ฆ่าฮานในภาคสามนั่นเอง แต่เจสันสเตแฮมนักแสดงที่รับบทเป็นชอเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาคงไม่ได้มาใน Fast เก้านะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาติดถ่าย Hobbs and Shaw อยู่ และก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับว่าตัวละครที่กอดกับฮานนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวของเด็กขาดชอ แต่อาจจะเป็นไบรอันโอคอนเนอร์ที่แสดงโดยโคอี้วอลเกอร์น้องชายแท้ๆของพอลวอลเกอร์ก็เป็นได้ครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นแค่การคาดเดาของผมล้วนๆนะฮะ จะจริงไม่จริงก็ต้องไปดูในหนังเอา ซีนต่อมาเราจะได้เห็นครอบครัวนักซิ่งปฏิบัติภารกิจที่ฉากหลังนั้นได้มีการมาถ่ายทำในประเทศไทย โอ้โห อย่างยิ่งใหญ่มาก คิดว่าซีนนี้ต้องเป็นซีนที่มันหยดแน่นอนเนี่ยในหนัง ก็ต้องมารอดูว่ามันจะสุดยอดอย่างที่นักแสดงเขาเคลมไว้หรือเปล่านะ ก็ต้องไปรอดูกัน ฉากต่อมาเราจะได้เห็นการร่วมมือกันระหว่างฮานส์และไซเฟอร์ตัวร้ายจากภาคที่แล้ว ก็ต้องมารอดูกันครับว่าทั้งสองคนนี้มาร่วมมือกันได้อย่างไร แถมในภาคนี้เรายังไม่รู้ด้วยว่าเธอจะเป็นตัวดีหรือตัวร้าย และเธอก็ยังทำทรงผมใหม่อีกด้วย ลองมารอดูกันครับว่าในภาคนี้นั้นไซเฟอร์จะมีบทบาทมากแค่ไหน นอกจากตัวละครไซเฟอร์แล้ว ตัวละครจากภาคที่แล้วอย่างแม็กดาลีนชอ แม่แท้ๆของพี่น้องตระกูลชอ ก็ยังมาโชว์ลีลาในการซิ่งบนถนนอีกด้วยต้องมารอดูกันครับว่าเธอจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าแม่มาได้ พี่น้องตระกูลชอก็อาจจะโผล่มาเหมือนกัน อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะฮะ และซีนต่อมาก็เรียกได้ว่าโดนใจแฟนๆมวยปล้ำหลายคนเลยครับ กับการปรากฏตัวของเจคอบโทเรโตที่นำแสดงโดยจอห์นซีนานักมวยปล้ำชื่อดังที่มาพร้อมกับวลีเด็ดอย่าง You can't see me หรือแปลเป็นไทยก็คือ มึงบ่เห็นกูดอก และจากตัวอย่างที่แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเจคอบนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และน่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องครับ ก็ต้องไปรอดูกันว่าเขาจะมีบทบาทมากน้อยเพียงใด แต่เชื่อว่าเจคอบเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องแน่นอนนะ ด้วยความที่พี่แกเป็นน้องชายแท้ๆของดอมด้วย โอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นนะทุกคนว่าพี่แกเนี่ยจะต้องสู้กับดอมแบบมันๆแน่ๆ และซีนสุดท้ายของเรื่องเรียกได้ว่าทำหลายคนเนี่ยอ้าปากค้างกันเต็มๆเลยฮะ เพราะมันคือการที่รถไถลเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ เรียกได้ว่าทำเอาฉากรถเจอกับเรือดำน้ำในภาคที่แล้วเนี่ยโอ้โห เป็นฉากเด็กเล่นไปเลยเมื่อมาเจอกับฉากนี้โคตรเฟี้ยว แล้วถ้าสังเกตจาก location ในการถ่ายทำแล้ว ก็ดูเหมือนว่า ในซีนนี้จะเป็นการซิ่งรถกันในเมืองอีดินบาระซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สอง ของประเทศสกอตแลนด์ ก็ต้องไปรอดูกันในหนังครับว่าฉากซิ่งรถในเมืองครั้งนี้จะมันหยดแค่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย